ทั้งหมดนี้ก็คือ10หยวนนะคะ หรือว่า50บาทเท่านั้นคือได้เยอะมาก อันนี้เป็นไก่ แล้วก็มีเต้าหู้ แล้วก็มีผักนะคะ บรรยากาศมอนะคะ ตอนปิดเทอม ก็ไม่มีใครเลย มีแบบเด็กจีนนิดหน่อย เพราะว่า เขายังให้อยู่หอพักได้จนถึงสิ้นเดือนนะคะ ตอนนี้เดือนมกราเปิดเทอมอีกทีตอนเดือนมีนาคม เงียบเหงา มอของเรานะคะ ก็มีนักเรียนต่างชาติ อยู่หลายคนหลายประเทศจากประเทศแค่นั้นแหละ ก็ใครที่เขาไม่ได้กลับบ้านนะคะ ก็สามารถอยู่ที่มอได้ เขาก็จะ จัดเตรียมหอพักไว้ให้กับนักศึกษาต่างชาตินะคะ ก็ อยู่ด้วยกันได้ค่ะ ก็คือจะแยกออกจากหอที่เวลาเปิดเทอมเราอยู่นะคะ แต่ว่าก็อยู่ในมหาลัยเหมือนกันนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นฤดูหนาวละมง มีฝนตกด้วย แต่ว่า ก่อนหน้าที่เราจะมากลับมานะคะ อากาศก็ร้อนนิดหน่อยน้องบอกประมาณ20นิดๆ20 ต้นๆ แบบใส่เสื้อแขนสั้นได้นะคะ แต่ว่า ตอนเรากลับมามันก็แบบอยู่ๆก็หนาวเนาะ แต่ก็โชคดีที่เตรียมมาแบบ นิดหน่อยนะคะสำหรับชุด ก็กดพินตัวเพิ่มเอานะคะ แต่ไม่รู้ว่าช่วงที่ ของมาส่งมันจะหายหนาวแล้วหรือเปล่าลองรอดูต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหมอตอนปิดเทอมนะคะ ไม่ได้กลับมาหลายเดือนนะคะ ก็ แลดู happy เนาะ <laughs> แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 3นะคะ ที่กลับมาแล้วเนาะ ก็ เป็นคนที่อยู่ไม่ค่อยติดห้องอยู่แล้ว ก็จะพยายามหาออกเนาะ ก็เดี๋ยวจะ ไปอ่านหนังสือ หมายถึงว่าหลังจากวันนี้เนาะก็ plan ว่า จะไปอ่านหนังสือบ้างแหละ เพราะว่าอุตส่าห์กลับมาเนาะ แต่ตอนนี้ก็ ไปพบปะคุณครูนะคะ เราสื่อที่ คอยดูแลนักเรียนต่างชาตินะคะ ดูแลพวกเรา ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เจอแกนาน แกก็ยังอยู่มอนะคะ แม้ว่าจะปิดเทอมอะไรอย่างนี้ ก็ไปพูดคุยกับแกหน่อย ตอนนี้ก็กำลังเดินไปนะคะ ตึก คือตึกนี้ ถามน้องมาแล้วว่าอยู่ชั้นไหน กลับไปไม่นานก็คือลืมแล้วว่าครูเขาอยู่ชั้นไหนนะคะ เดี๋ยว ก็ไปนั่งเม้าท์มอยเขาหน่อย เมื่อกี้ก็มีโทรคุยกับเขาแหละ เขาก็แบบอ๋อกลับไปไม่นาน ภาษาจีน เหมือน แย่ลงนะ อะไรอย่างงี้ ซึ่งก็ ตามนั้นค่ะ ทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย คืออันเนี้ยเอามาชั่งเองนะ เราก็ไปดูว่ามันคืออะไร เขาก็จะขึ้นตรงนี้มา มีทั้งผัก มีทั้งผลไม้เลย อันนี้ให้ดู ก็จะเลือก แล้วเสร็จแล้วชั่ง แล้วมันก็จะขึ้นสติกเกอร์ออกมา แบบนี้ นี่นะหน้าตาของมัน แล้วเราก็เลือกหัวข้อได้เลย แล้วเราก็เอาถุงเข้าไปในนี้นะ มันก็จะปักใส่ลงไปแล้วเอาอันนี้มาปิดทับ เสร็จ ด้วยตัวเอง คือเขามั่นใจในศักยภาพของทุกคนมากๆเลยอะว่าเราจะไม่โกง หลังจากเจอเราซื้อเสร็จนะคะ เราก็ไปคุยกับเพื่อนที่หอค่ะ แล้วก็ออกมาข้างนอก วันนี้ก็คือฝนตกทั้งวันเลย แล้วก็หนาวกว่าเมื่อวานด้วยนะ นี่ก็มาซื้อ นมส้มแล้วก็น้ำนะคะ กลับไปที่หอค่ะ ก็วันนี้จะไปทำของกินกันด้วย
คุยหลายๆคนอะ เวลาเรียกไปแบบทีเดียวไปเที่ยวกันก็จะได้รู้กันหมดเลยอ่ะ
ตั้งกลุ่ม รู้หมดเลย
เหมือนเรียกไปทริปก็ตั้ง